สวัสดีค่ะพี่น้องป่องปายสู้คู่สุคนค่ะ มามาค่ะมากินตำตีนไก่นำกันตั้งแต่พี่น้องค่ะ ตอนนี้พี่น้องอยู่กับช่อง อีสานบ้านโน้น ชาแนล จ้ะพี่น้องมาค่ะมาค่ะ เบิ่งค่ะ ตีนไก่พุ่นนะ ตีนไก่ยั่วๆค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งดูตีนแบบไง พุ่นนะ ตีนไก่ค่ะพี่น้อง ตีนบักยั่วบักไงเลยค่ะตีนกบอวบจ้ะพี่น้องจ้า ซีมกันเด้อ จวดกัน อืม ผักเข้ามาหนึ่งก็มีผักขาค่ะพี่น้อง ผักขา ถั่วฝักยาวค่ะ ผักกาดแก้วค่ะไอเบิร์กเก่า มาจ้ามาจ้า กินน้ำกันพี่น้องจ้า แซ่บ ขอให้เราไปเริ่มกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยจ้าพี่น้องจ้า ฝากช่อง อีสานบ้านโน้นเลยนะจ้า อีสานบ้านโน้นพี่น้องจ้า กระหล่ำม่วงกับแครอทจ้ะพี่น้อง กระหล่ำม่วงกับแครอท อืมแบบ สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสู้คู่สู้คนค่ะ มามาแล้วมาเอาแนวไปไปมาแน่ไปบ้านค่ะพี่น้องค่ะ มาเอาแนวสาวผู้ดีเวทแนวจ้ะพี่น้องจ้าสวัสดีค่ะ สาวอีสานบ้านโน้นสวัสดีค่ะพี่น้องจ้าสวัสดีสุขุสุขคนค่ะ มาค่ะวันนี้มากินตำวันนี้นะจ๊ะพี่น้องค่ะ เราทะเลจ้าพี่น้องกะสิมีกุ้งนะคะเบิ่ง สิมีนี่ค่ะ มีกุ้งค่ะพี่น้องกุ้งยั่วๆจ้ามีกุ้งแล้วค่ะ สิมีกุ้งกับปลาหมึกค่ะ ปลาหมึกค่ะพี่น้องค่ะ ปลาหมึกยั่วๆค่ะ เบิ่งนะคุณอ่ะ หมึกยั่วๆจ้าพี่น้องมีกุ้งมีปลาหมึกจ้า ผักแก้มกับสิมีบะหลายนะคะมันนี่ สิมีบะเขือม่วงค่ะพี่น้องค่ะ มะเขือม่วงจ้า ไปหาซื้อผักก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะผักเหี่ยวเหี่ยวน้ำน้องแล้วบ่ซื้อค่ะพี่น้องค่ะ มีเสน่ห์กินเสน่ห์เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ฝากให้เด้อจ้าฝากกดติดตามช่อง อีสานบ้านโน้นชาแนลเด้อจ้าพี่น้องจ้าฝากให้เด้อจ้า มามาจ้าพี่น้องพอแล้วก็มาแซ่บมานัวกันเลยจ้ามาเด้อจ้า มาจ้ามาจ้า แซ่บ โอ้ บักเกลือครับพี่น้อง เฮ้ย กุ้ง กุ้งพี่น้องกุ้ง เห็นกุ้งปะค่ะ อืม ครับครับ ตัวเอือ ผักกาดแก้วค่ะ หรือเขาเรียกภาษาอังกฤษ ไอซ์เบิร์กค่ะพี่น้องค่ะ เรื่องการเทศสลัดขายมาเศร้าค่ะ น้องแก้ม อืม ครับ อืม แล้ว